สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแนะนำร้านไส้ย่างหมูย่างบูมบูมค่ะ ร้านเนี้ยเขาบูมสมชื่อเลยนะคะ มีลูกค้ามาอุดหนุนตลอดเลย หนุยเองก็เป็นลูกค้าประจำของร้านนี้ค่ะ เป็นลูกค้าประจำมา
ขายในเตาเนี่ยขายเตา
สิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่นุ้ยเรียนมหาวิทยาลัยจบมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนตอนเนี้ยทำงานมาหลายปีมากแล้วค่ะ ก็ยังกลับไปเป็นลูกค้าประจำร้านนี้อยู่เลย ร้านนี้นะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่การหมักหมูแล้วก็ไส้ย่างไม่เหม็นคาวค่ะ แล้วก็หมูกับไส้ย่างเขาเนี่ยเข้าเนื้อมากๆเลยนะคะ ไส้ย่างของเขาเวลาเขาย่างเนี่ยไส้ก็จะแห้งแล้วเวลากัดไปจะฉ่ำข้างในนะคะ ส่วนหมูย่างก็จะรสชาตินุ่มนะคะ แล้วก็กรอบข้างนอกค่ะ น้ำจิ้มของเขาเป็นน้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียกนะคะ เปรี้ยวหวานกำลังพอดีเลย กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยเนี่ยเปล่าๆก็ยังอร่อยเลยค่ะ ร้านค้าอยู่แถวไหนใช่ไหมคะ ร้านค้าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอีกแล้วค่ะ อยู่หน้าปากซอยบ้านนุ้ยเอง ก็คืออยู่ตรงตลาดนัดบุญคุ้มนะคะ ทางขึ้นโซนตลาดนัดด้านหลังค่ะ ทุกคนอยู่ติดริมถนนสังเกตได้ง่ายๆเลย ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ เห็นคลิปนี้แวะไปอุดหนุนพี่ๆเขาได้เลยค่ะ
ตัวของพี่อันเนี้ยมันจะกรอบ
ใช่เหรอ
เวลากินนะ บางอันที่มันแห้งอะค่ะ
อ๋อย่างแห้งๆมันกรอบ
ใช่ใช่ใช่
สิบปีแล้วมั้ง เขาย่างไหม้ไปนะ กรอบมันก็กรอบนะ
ทุกคนคะ เห็นแล้วน้ำลายแตกค่ะ ทำคลิปไปดูไป อยากจะไปกินอีกแล้วค่ะ พรุ่งนี้สงสัยต้องไปจัดอีกนะคะ อันนี้ไม่ได้อวยพี่เขาเลยนะทุกคน คืออร่อยจริงๆ อยากให้ลอง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุ้ยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ